วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ทีมผู้ประเมินมาตรฐานแรงงานไทย กลุ่มงานรับรองมาตรฐานแรงงาน สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน ดำเนินการประเมินมาตรฐานแรงงานไทย ร่วมกับทีมผู้ประเมินสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรี ณ บริษัท เอช เอ พี เอ็ม Magna Seating System Thailand จำกัด จังหวัดชลบุรี ประเภทกิจการ ผลิตเบาะรถยนต์ ซึ่งการประเมินประกอบด้วย การตรวจเอกสาร สัมภาษณ์ ตรวจพื้นที่และสังเกตสภาพการทำงาน วัตถุประสงค์ในการขอการรับรองมาตรฐานแรงงานไทยของบริษัท เพื่อให้มั่นใจว่าปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายและข้อกำหนดกสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน